โอเคสวัสดีครับพบกับผมณัฐวัฒน์ BOM กับเกม ARK มือถือ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะลงดันไปสู้กับบอสลิงกันนะ ก็ลงมาถึงหน้าห้องบอสแล้ว คือไอ้ก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดนะไอ้ตอนลงมาแรกๆไม่ได้อัดเส้นทางมา เพราะว่า ตอนแรกผมกะแค่จะมาสำรวจเส้นทางก่อนเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะอัด แต่ไหนๆก็ ลงมาถึงหน้าบอสแล้ว อัดให้ดูกันเลยดีกว่า มาดูตอนสู้บอสกันเลยดีกว่า บอกเลยตายไปหลายรอบมากกว่าจะมาถึงตรงนี้ ดีนะออกไป save ไว้ก่อน ไม่งั้น ได้เริ่มใหม่ไกลเลย มา กินยาให้พร้อม เตรียมของก่อน เนื้อนี่ทิ้งไป เดี๋ยวมันหนัก แล้วก็เอาอะไรมานี่ยากันสลบ โอเคลูกซองพร้อม เติมยาสักหน่อย โอเคลุย โอเคมา สู้กับบอสลิงดีกว่า หวัดดีพี่ อะไรมาทุบอกทำไมคิดว่าเท่เหรอเอ้ยมันเคว้งหินมันเคว้งหิน อุ้ยอุ้ยหลบไม่พ้นว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยก่อนถอยก่อน มาดิพี่ก็มาดิพี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกน้องมันลูกสมุนมัน เดี๋ยวผมยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยนะ เพราะว่า ผมโดนทุบประมาณ3ดอกร่วงเลยถ้าโดนพี่ลิงยักษ์ทุบเนี่ย ผมร่วงเลย เอ้ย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 ถอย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  เอ้ย กระสุนหมด เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ลูกสมุนมันหน่อยดิเกะกะเหลือเกิน เคลียร์ลูกสมุนพี่ลิงหน่อยเกะกะ มันชอบมาขวางทางเรา เฮ้ย อุ้ยดีนะมันขว้างติดหิน ไม่งั้นโดนเราเต็มๆ เดี๋ยวจูตรงนี้ดีกว่า มาหลบแถวนี้ดีกว่า มาพี่ เอ้ยเอ้ยใจเย็นด้วยพี่ใจเย็น อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบ อือ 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 อืออุ้ยโดน อ๋อเจ็บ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 ตัวอยู่เจ็บตัวอยู่ โอ้ยกระสุนหมดเติมก่อน มาเลย มาถอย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  เติมยาหน่อยเติมยาหน่อยนี่ลืมกินยา buff stamina หน่อย เดี๋ยว stamina หมดเร็ว ผมอยู่นี่พี่เอาติด bug เอาโอกาสดีแหมติดแป๊บเดียวปะโถเอ้ย โอเคยิงอยู่อย่างนี้แหละยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยอีกแหละจุกจุก ยืนนานไม่ได้นะเกาะผมไม่ค่อยหนาด้วยเนี่ย ไม่โดนอะไรของพี่อะไรของพี่ เอ้ยเอ้ยกระสุนหมด เฮ้ยลูกน้องลูกน้องมันลูกน้องมัน อื้อ ถอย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 เร็วถอยเร็ว เฮ้ยสโลว์ว่ะ โดนเด็ดตัวเล็กปลาอะไรเลยปลาอะไรใส่ยาวถอย พูดผิดพูดถูกแล้วลน โดนไอ้ตัวเล็กมันปลาอะไรใส่เราสักอย่างแหละทำให้เราสโลว์วิ่งไม่ออกเลย โอ้ยทำไมยิงโดนแต่ไอ้ตัวเล็กวะ เฮ้ยค่าสลบขึ้นกินยาก่อน กินยากันสลบก่อน อืม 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 ขวางจังเลยไอ้ลูกสมุนเนี่ยขวางจังเลย พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม เฮ้ยโอ้ยโดนอีกหมัดแล้ว เอาอะไรอะไร มาประกาศศักดาอะไรของพี่ ไม่โดนอะไรของพี่ อุ้ย เฮ้ยติดหิน เอาเดี๋ยว อือ จะตายเนี่ยโอเค แหม หนักหนาสากันเหมือนกันเนี่ยกว่าจะตาย โอเคเติมหน่อย โอเคก็ สังหารบอสลิงได้เรียบร้อย ถือว่าลำบากอยู่นะสำหรับผมเนี่ย เพราะว่า ปืนก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะลูกซองเนี่ย damage ประมาณ100กว่าๆเอง ต้องใช้เวลายิงนานพอสมควรกว่าจะฆ่าได้ โอเคแต่ก็ฆ่าได้อยู่ ไปออกดีกว่า เกิดบ้านแล้วกัน โอเค เดี๋ยวนอนให้เช้าก่อน โอเค ไหนดูซิได้อะไรมาบ้าง ได้เป็นอะไรเนี่ย รูปภาพอะโน้ตอะไรสักอย่าง ไม่รู้คืออะไรนะ แล้วก็ element 20 ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมไปเก็บอานสัตว์มาเยอะอยู่นะ ไออานพวก rhino dungeon อะไรอย่างงี้ อันนี้อะไร อ๋อ รูปปั้น รูปปั้น นี่รูปปั้นม้า แล้วก็ได้เป็น blueprint text มาด้วยนะ scuba mark อะไรเนี่ย ได้เป็น blueprint text มาด้วย แล้วก็อย่างอื่นที่ได้มาก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บูปินปืนนี้ก็ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ได้ของไม่ค่อยดีเลยเว้ย ลง dungeon นี้ อย่างว่าแหละ มันเป็น dungeon ระดับ easy เนอะ น่าจะได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ โอเค part นี้ก็ จบประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ